กันนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะคุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรดีและคุณสุทธิวัฒน์ค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์คะทองนี่ลงมา เรื่อยๆค่อยๆซึมซึมลงมานะคะแนวแนวโน้มนี้เป็นอย่างไรคะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้บ้างไหมคะ
คือต้องมองตามตามเอ่อปัจจัยทางเทคนิคถ้ามองในระยะใกล้นะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยข่าวโดยส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้าง support ราคากดดันราคาทองคำเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเอ่อปัญหาการค้าระหว่างอเมริกากับจีนก็ดูค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างที่จะลงตัวหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจของยูโรโซนเองที่ค่อนค่อนข้างที่จะมีปัญหาเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ในภาพรวมก็ไม่ดีเท่าไหร่ก็ทำให้ค่าเงินยูโรโซนอ่อน
กดดันค่ะ
ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งแล้วก็กดดันราคาทองคำในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเองถ้ามองจากภาพรวมโดยใกล้ๆระยะใกล้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเอ่อเอ่อกดดันราคาทองคำค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเรากลับมามองปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
ค่ะ
คือคือถ้ามองทำปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยเอ่อราคาทองคำเนี่ย พยายามที่จะหลุดพันสี่ร้อยเอ่อพันสองร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแต่ก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้เหมือนพอทุกครั้งที่หลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ลงมาเนี่ยก็จะมีแรงซื้อทยอยกลับเข้ามาอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งสามารถ support ราคาทองคำได้แต่ถ้ามอง เอ่อในระยะใกล้เนี่ยถ้าราคาทองคำยังคงยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ไปต่อจนถึง หนึ่งพัน ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เนี่ย เราก็เชื่อว่าโอกาสที่จะดีดกลับเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงแต่ปัจจัยหลักต้องดูว่าปัจจัยเอ่ออะไรบ้างที่จะมา support ราคาทองคำในระยะใกล้นี้ค่ะถ้า ข่าวใน เกี่ยวกับเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้าเป็นข่าวค่อนข้าง support ราคาทองคำก็อาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นแต่ถ้าข่าวในสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นข่าวที่กดดันราคาทองคำก็คงจะต้องดูว่าเอ่อราคาทองคำหลังจากมีผลมีข่าวมากระทบแล้วเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ลงไปเนี่ยรับถัดไปเนี่ยที่เป็นรับใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด หกสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นเป็นรับใหญ่แล้วก็เชื่อว่าในระหว่างปีเนี่ยรับนี้เนี่ยน่าจะเป็นรับสุดท้ายจนกว่า
อืม
เออเออ จะจะมี ข่าวหรือมีอะไรเข้ามาสามารถเอ่อกดดันมากกว่านี้เพราะว่าประเมินแล้วว่าในในกลางปีนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นรับสุดท้ายแล้วก็เอ่อกอบกับถ้าดูจากปัจจัยอื่นๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีปัจจัยที่น่าจะมาสามารถ support ราคาทองคำได้บ้างไม่ว่าจะเป็น ข่าวเกี่ยวกับเอ่อ Brexit ที่ถึงช่วงนี้ซาไปแต่ก็คงจะมีกลับกันมาบ้างนะคะแล้วก็เอ่อข่าวทางที่ยุโรปซึ่งมีปัญหาทางเรื่องการค้ากับอเมริกาก็ต้องดูว่าจะมีกระทุกลับมาไหมหรือแม้กระทั่งเวเนซุเอลาซึ่งมีปัญหาทางเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ถูก sanction เองเนี่ยถึงแม้ถูก sanction มาแล้วก็ไม่สามารถที่จะขายน้ำมันของตัวเองได้แล้วเวเนซุเอลาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทยอยเอาทองคำของตัวเองเนี่ยออกมาขายเอ่อเดือนที่ผ่านมาขายไปประมาณแปดตันก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวซึ่ง confirm ว่าถึงเวเนซุเอลาซึ่งถูกถูก sanction มาแล้วก็ทยอยขายทองมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่สามารถกดดันราคาทองคำให้ลงต่ำต่ำมากแค่นั้นเองก็คงจะต้องดูว่าหลังจากนี้ไปจะมีเอ่อแนวโน้มอื่นๆเข้ามาสามารถ support หรือกดดันราคาทองคำได้ไหมสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดเอ่อ Good Friday
Good Friday ครับ
แล้วก็วันจันทร์เนี่ยเป็นวัน Easter Easter Monday เพราะฉะนั้นวันนี้กับวันจันทร์เนี่ยก็เชื่อว่าราคาทองคำเนี่ยคงจะแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยข่าวใหญ่เนี่ยก็จะมีแค่ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะมีตัวเลขประมาณการ
ค่ะ
จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งครั้งที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นปัจจัยปัจจัยหลักที่นักนักลงทุนเนี่ยน่าจะต้องติดตามเพราะฉะนั้นเราประเมินอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าทองคำยังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เอ่อเราก็เชื่อว่ากรอบเอ่อถ้ายืนได้และสามารถดีดกลับขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ก็น่าจะเป็นต้านแรกแล้วก็ต้านใหญ่ตอนนี้เราก็กลับมามองว่าที่ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยกลายเป็นต้านใหญ่ไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย ได้ก็ยังมองเป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณพวรรณ์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะคุณพวรรณ์นววั
ค่ะ